หมาน้อยน่ารัก ขอตรงไหนเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันนิ่งจังเลย <coughs> เอ้ย ไอ้โตโต้ต่อยกูมาเอาป้อยต่อยกูมาไอ้แซดโอ้ นี่กูล็อกปากหัวแตก หัวมันแตกกูจะแตกแล้ว เจ้าเด็กน้อย เดี๋ยวมันถ่ายไข่แล้วนะ ฮะโอ้ยทำตามเด็กคนนั้นลูกทำไม่ได้เพื่ออะไรมาครับพ่ออ๋อเพื่อกูกิ๊กน่ารักมั้ง กูคานเร็วกว่า ไม่มีวันได้แดกกูหรอก อยู่ดีขึ้นหูขึ้นมาเกาแม่งเลย โอ้ ไอ้หมีนี่ มีไอ้หมาโอ้ขอบคุณมากเพื่อนไม่เป็นไรหรอก เชอะ เชอะ จ้า What the fuck เป็นไงล่ะกูเก่งปะล่ะอ๋อ เฮ้ยไอ้เชี่ยกระรอกนี่แม่งลงมาดิแน่จริงมึงลงมาต่อยกูฮือป้า ไอ้หมาชิวหัวหัวไม่ได้แดกหรอก หอยสัตว์ โจ้เฮ้ย เฮ้ยกูตัวเล็กตัวเดียวแหละแต่กูกระโดดเร็วด้วย ฉันเอาเท้าพาดให้ดูนะ ไม่เป็นไรกูพาเร็วกว่า เงี้ยไม่ทันพาเลยกูพาแล้ว